คุ้มเกินคุ้ม ซุปตาร์หนุ่มคนนี้เตรียมโชว์ ศึกแดงเดือด แมนยูลิเวอร์พูล ทำเอาเหล่าอากาเซ่ชาวไทย ฮือฮานั่นโซเชียลเลยทีเดียว เมื่อล่าสุดมีรายงานว่า ศิลปินหนุ่มแจ็คสันหวัง หรือแจ็คสัน GOT7 เตรียมตัวเยือนเมืองไทยอีกครั้ง ขึ้นคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ ในศึกแดงเดือด ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด vs ลิเวอร์พูล โดยล่าสุดเพจ Facebook ไทยทิคเก็ตเมเจอร์รายงานว่าเซอร์ไพรส์ยิ่งใหญ่ อลังการ กับโชว์เปิด จัดเต็ม1ชั่วโมงจาก #แจ็คสันหวัง ศิลปินมากความสามารถ ผู้เป็นที่รักของคนทั่วโลก ในศึกแดงเดือด ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด vs ลิเวอร์พูล เยือนไทยครั้งแรก ในวันที่ 12 กรกฎาคมนี้ ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน งานนี้ใครที่เป็นทั้งแฟนบอลและแฟนคลับหนุ่มแจ็คสัน ได้ไปคือคุ้มค่าสุดๆ